ต่อไปเป็นหัวข้อที่ 2.3 นะคะ
คือประมาณว่า
คือเป็นการ บันทึกเกี่ยวกับฐานข้อมูลของกิจการนะคะ
มันผ่านไปนานจนลืม
อืม
ให้เราเข้าที่
ตอนนี้กำลัง
ฐานข้อมูลนะคะ แล้วก็ไปที่แก้เพิ่มและแก้ไขรายชื่อบริษัทค่ะ
กำลังกังวลกับ ปีสอง ขั้นสูงสอง
อ่า
กดแก้ไขนะคะ
ไม่รู้เรื่อง
ลงไม่
รหัสบริษัทของเราคือ
ทำได้
0001 นะคะ ชื่อภาษาไทย
เหลือ
ยังไม่มีเจ้าของนะคะ ให้เราเปลี่ยนนะคะ
ปี 6ปี 220
จะเปลี่ยนเป็นบริษัทดีและเก่งนะคะ
สองสองศูนย์ก็กำลังเรียนแต่ไม่ได้ไป ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปตะคาบเลย
แล้วก็ วิชาเรื่องของมีเป็นเรื่องเอกนะ
อืม
ว่าจะลงปี2ปีก่อน
แล้วก็ลองมาตรงที่อยู่นะคะ ที่อยู่ของเราคือ
บัญชี
เลขที่
ก็
615 นะคะ
แล้วก็ กดกี่กอง
อาคารจิตไทย
แบบนี้แล้วก็ตัว เจ็ดเล่ม
ของพี่พี่ก็จะ อันไหนที่มันลงเทอมหน้าได้พี่ก็จะลง
ถ้าเทอมนี้ผ่านมาเนี่ย
ชั้น 9
โล่ง โล่งมาก
ถนนรามคำแห
คอม ก็โล่ง
ง
อันนี้นะพี่ยามันต้องเข้าไประบบ
หัวหมาก
ต้องเข้าไป
ฐานข้อมูล
เขตบางกะปิ
ฐานข้อมูล บอกว่าฐานข้อมูล
อันนี้นะอันที่เจ็ดเนี่ยนะ ฐานข้อมูลเหรอ
อืม
กรุงเทพค่ะ
แล้วก็ไปที่ ประวัติพนักงานเพิ่มแก้ไขประวัติพนักงานเออ
แล้วก็มา
อืม
เบอร์โทรศัพท์ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะลงที่รหัสไปรษณีย์เลยนะคะก็คือ
โอ๊ยวันนี้ถ้าจะไม่ work ละขี้มูกก็จะไหล
10240 ค่ะ รหัสประเทศไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็วันเริ่มกิจการนะคะ ให้เรามาเปลี่ยนเป็นวันที่ 01022558 นะคะ แล้วก็เลขที่ประจำตัวผู้เสียภาษีนะคะ
เอาอะแล้วชอบอยู่ใกล้แอร์ด้วยนะ
ค่ะ แล้วก็
เสื้อกันหนาวก็มีนะ
เลขที่ประจำตัวผู้เสียภาษีนะคะเราใส่ 1200300 นะคะ
แต่มันเอาคลุมหัวไม่ได้อะสิ
เราเปลี่ยนจาก บริษัท Kitchen Formula นะคะ
โอ้ย
มาเป็น บริษัทดีและเก่งนะคะ
จนกว่าฝนจะหยุด
บรรทัดล่างก็เป็นนางสาว
อืม
รหัสพนักงานอะไรใส่อะไร
แล้วก็ไปหน้า 2 นะคะ
ก็นี่ไง รหัสพนักงานคิดอะไรเยอะ
หน้า 2 ก็เราไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะคะ ก็กด F10 บันทึกได้เลยค่ะ
คิดเยอะจังเลย
กด Escape ออกค่ะ
หมายเลขบัตรพนักงานก็หมายเลขบัตรประชาชน
แล้วก็เรามาที่ฐานข้อมูลนะคะ
4 5 92123 5
ไปตรงเพิ่มและแก้ไขรายชื่อ
สงสัยวันนี้มันอันนี้ด้วยอ่ะฝนตกมั้งมันเลยอากาศเปลี่ยน
แผนกนะคะ
ค่ะ
ขออภัยค่ะเข้าที่ฐานข้อมูลนะคะ
หรี่แอร์หน่อยได้ไหมคะ
ไปที่ แก้ไข แก้ไข เพิ่มและแก้ไขตำแหน่งนะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ แล้วก็ไปที่เพิ่มนะคะ
ต่อไปจะเป็นการ
เพิ่มนะคะ
บันทึกข้อกำหนดของระบบเงินเดือนของบริษัท
ให้ใส่รหัส 01 นะคะ
PDSS นะคะ
ชื่อภาษาไทยนะคะ
โดยเราจะเข้าไปที่ข้อกำหนดระบบค่ะ
ก็คือ
ก็ไปที่แก้ไขข้อกำหนดระบบเงินเดือนนะคะ
ผู้จัดการนะคะ
เมื่อปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมากดโอเคค่ะ
ชื่อภาษา2ไม่ต้องใส่นะคะ
ชื่อผู้จ่ายเงินเราก็จะใส่ชื่อของนางสาวงามจินดีจอนนะคะ ซึ่งเป็นผู้จ่ายเงินเดือน นะคะ
เมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ให้เรากด
คือ
F10 บันทึกได้เลยค่ะ
0410000 ค่ะ
รหัสต่อไปนะคะ รหัสที่ 02 นะคะ เราชื่อภาษาไทยนะคะ คือพนักงานขายค่ะ
0410000229 นะคะ เลขที่บัญชีธนาคารที่ใช้จ่ายเงินเดือนก็คือ
แล้วก็กด F10 บันทึกนะคะ ต่อไปเป็นรหัส 03 นะคะ 03
250-2-10000-1
ขออภัยค่ะ 00 นะคะ กด F10 บันทึกได้เลยค่ะ กด F3 เพิ่มนะคะ รหัสนะคะ เราใส่ละ 01 นะคะ ชื่อนะคะ บัญชีการเงินค่ะ
ตลก
ขออภัยค่ะ ใส่เป็นฝ่ายขายนะคะ ฝ่ายขายค่ะ แล้วก็กด F10 บันทึกนะคะ อันที่2นะคะ ใส่รหัส 02 นะคะ ชื่อภาษาไทยก็คือบัญชี
แบบนี้
การเงินค่ะ กด F10 บันทึกนะคะ กด Escape ออกได้เลยค่ะ กด Yes ค่ะ กด Escape ออกอีกครั้งค่ะ แล้วก็มาที่เพิ่มและแก้ไขรายชื่อแผนกนะคะ กดที่ F2 แก้ไขค่ะ รหัสนะคะ 00 ค่ะ แล้วก็กด F10 บันทึกนะคะ กด F3 เพิ่มค่ะ รหัส 01 นะคะ ชื่อภาษาไทย แผนกขายนะคะ รหัสฝ่ายนะคะ รหัสฝ่ายก็คือ 01 นะคะ Enter ค่ะ ฝ่ายขายนะคะ กด F10 บันทึกได้เลยค่ะ กด Escape ออกได้เลยค่ะ กด Yes ค่ะ กด Escape ออกอีกครั้งค่ะ ก็จบหัวข้อที่ 2.3 เพียงแค่นี้นะคะ